โอเคบอกกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเมื่อแอดมินอยากขิงบ้าง EP 3 โดยแอดมินวิรุฬห์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวแอดมินวิรุฬห์จะมาขิงเครื่องประดับบาร์เทนเดอร์ผีเสื้อเมานะครับผมเป็นเครื่องประดับซีซั่น10นะครับผมเครื่องประดับของกาชาซีซั่น10นั่นเอง วันนี้ก็แอดมินวิรุฬห์ก็จะมาเล่นให้ดูเนาะซึ่งผมก็จะมาพากย์นั่นเอง วิรุฬห์เขาส่งคลิปมาให้ผมทางไลน์ซึ่งวิรุฬห์อัดในโทรศัพท์นะครับผม ถ้าวิดีโอไม่ชัดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมตอนนี้เอาแล้วเหมือนวิรุฬห์โดนตีแล้วแล้ววิรุฬห์ก็กินเหล้า อันนี้เอฟเฟกต์การกินเหล้ามันจะแบบมีแบบฟ้าๆมันเป็นแบบเป็นผีเสื้อนะ ตอนนี้ผมเล่นด้วยนะทุกคนก็จะเห็นชื่อผมอยู่ข้างล่างนะ Prospector เห็นปะชื่อผมเล่นนักสำรวจแร่ Prospector Torchannel ผมมาเล่นด้วยนะแต่ว่าตอนนี้วิรุฬห์เขาจะมารีวิวเครื่องประดับบาร์เทนเดอร์นะ อันนี้อ้าวแล้วเหมือนโดนหลอกให้กระโดดลงมาโอ้โหแล้วเมื่อกี้ตีไม่โดนนะแม่งู ทางด้านของแม่งูเหมือนจะตีหลอกๆกันไปก่อน แล้วจังหวะนี้เหมือนอ้อมมาพับไม้ แล้วเหมือนเปลี่ยนจุดจุกมาจากตรงนี้แทน จุดจุกตรงนี้ถูกเป็นจุดที่ดีแล้วจังหวะ นี้เหมือน จะชงเหล้าเล็กน้อยนะครับผม เมื่อกี้เหมือนจะเปลี่ยนเหล้าใช่ปะเหมือนจะเปลี่ยนเหล้า เอาแล้วเหมือนแม่งูเอาหมามากัด แล้วเหมือนกัดไม่โดนนะ เอาแล้วเหมือนกัดโดนแล้วจังหวะนี้ไปโดนหมากัดนะผมจังหวะนี้ ยังไง ก็ปิดไม้ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้วิรุณโดนหมากัดยังไงวิรุณจะรอดหรือเปล่าทุกคน เอาแล้วเหมือนโดนกัดต่อแล้วเหมือนโดนตีไปแล้วทีหนึ่งนะครับผม ทางด้านของวิรุณเหมือนจะ มาเข้าจุดจุกที่เคยจุกไว้ก่อนหน้านี้แล้วเหมือนไปที่ จุกไม้สถานีหนึ่งนะครับผมไปที่สถานีหนึ่ง ส่วนนี้เหมือนเปลี่ยนสับเปลี่ยนเล่าไปมา จังหวะนี้พับไม้ไปแล้วเหมือนข้ามกลับมานะเมื่อกี้หมาจังหวะนี้รู้สึกวิรุณจะโดนหมากัดอีกหรือเปล่า บอกเลยว่าวิรุณเล่นในโทรศัพท์นะครับผมตอนนี้ ปกติวิรุณเขาจะเล่นในคอมถ้าสมมติเขาเล่นโทรศัพท์กากก็เฮ้ยก็อย่าว่าวิรุณกันเลยนะเพราะว่าเขาเล่นโทรศัพท์ คือเขาเล่นในโทรศัพท์เก่งนะจริงๆเขาเล่นทั้งสองแบบเก่งอะคือก็เขาเล่นในคอมเก่งกว่าไง แค่แหละแต่ก็เล่นโทรศัพท์ได้นะผมก็เล่นโทรศัพท์ได้ แล้วก็ผมเล่นในคอมเก่งกว่าแค่นั้นเองตอนนี้วิรุณกระโดดลงมาแล้วนั่งรถไฟกระโดดลงมา จังหวะนี้เหมือนแบบตอนนี้เหลือ3เครื่องนะเครื่องไซเฟอร์เหลือ3เครื่อง จังหวะนี้เอาโหเหมือน ตอนนี้ทั้ง3คนกำลังปั่นกันอยู่นะผมก็ปั่นอยู่ ส่วนนี้เหมือนแม่งูพังไม้ไปแล้วแม่งูที่เจอในตานี้ก็ใช้ skin ที่ได้มาจากซีซั่น10เหมือนกันนะเป็น skin Serpent นะ Serpent ตอนนี้วิรุณ คุณวิรุณใช้ภาษาอังกฤษเลยนะ ตอนนี้ผมปั่นเสร็จแล้ว ตอนนี้TorChannel ปั่นเสร็จแล้ว ตอนนี้วิรุณเหมือนจะหนี โอเคแพทริเซียกับน้ำหอมปั่นเสร็จพร้อมกันนะครับผม มันปั่นเสร็จพร้อมกันจังหวะนี้ไปเปิดประตูนะครับผม เหมือนจะTorChannel จะไปเปิดประตูจังหวะนี้เหมือนมันจะมานะ เหมือนจะมาหรือเปล่า หัวใจเต้น แล้วเหมือนมานะ โอสเปกเตอร์หนีไปก่อน จังหวะนี้เหมือน วิรุณจะวิ่งกลับไปอีกฝั่งหนึ่งแทนนะ เหมือนมันจะไปไล่โปรสเปกเตอร์หรือเปล่า หรือมันจะ tele ไปตรงนู้น นั่นเหมือน tele ไปฝั่งนู้นนะ นั่นไงอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ยังไงหรือว่าอยู่ข้างหลัง เขา แล้วเหมือนไปอยู่ฝั่งโน้นแล้ว จังหวะนี้เหมือนตีแพทริเซียล้มไปแล้ว แพทริเซียเหมือนจะยังไง อ๋อ ตอนนี้วิรุณเก็บตราคำสาปมาแล้ว แล้วเหมือนจะไปถอนคำสาปตัวเอง แต่ร่างTorChannelกำลังวิ่งมา แล้วเหมือนแม่มดมาฝันสาปกระฝากใส่ทางด้านของแม่มดสาวเรียบร้อยเลย จังหวะนี้เหมือนมาไล่วิรุณต่อนะ ตอนนี้ตาแดงยังไม่หมดนะ ตาแดงยังมีอยู่ ตาแดง ตาแดงๆมาแล้ว โอ้โห แล้วเหมือนสวน เหมือนเขาบิงมาเกินนะ จังหวะนี้เหมือนวิรุณกินเหล้าวิ่งเร็วนะครับผม เราวิ่งเร็ว speed มาแล้วจังหวะนี้ยังไง แอบมาถอนกาฝากก่อนนะ แอบมาถอนคำสาปก่อน จังหวะนี้เหมือนTorChannelน่าจะยังเปิดประตูฝั่งโน้นอยู่นะครับผม วิรุณก็ถอนคำสาปไปยาวๆ จังหวะนี้เหมือนทางด้านฝั่งนู้นจะมีการไล่ล่าเกิดขึ้นในฝั่งนู้นแถวประตูตรงสถานีหนึ่งหรือเปล่าตรงนั้น แล้วเหมือนสาบกาฝากใส่น้ำหอมนะครับผม แล้วเหมือนประตูฝั่งสถานีสี่อาจจะเปิดแล้วนะ <coughs> แล้วเหมือนตอนนี้ กำลังวิ่งกันไปยาวๆ จังหวะนี้ เหมือนวิรุณจะวิ่งไปประตูฝั่งสถานี4นะครับผม คือตอนนี้วิรุณวิ่งไปเรียบร้อยแล้วยังไง ฮันเตอร์จะมาหรือเปล่า อ้าวแล้วเหมือนผมเล่นเพลินจนผลักเพื่อน ออกนอกประตูไปนะผลักเพื่อนไปชนขอบประตูแม่มดสาวล้ม ผม ขอโทษผมเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตอนนี้ ผมดันเพื่อนออก แล้วผมก็ รอเพื่อนคลานออก แต่ว่าผมก็จะฮิวเพื่อนไป ตอนแรกกะว่าจะให้เพื่อนคลานออก แต่ว่าก็ฮิวกันไปก็ได้ จังหวะนี้ฮิวแล้วก็ ตอนนี้น่าจะน้ำหอมตายคนเดียวนะครับผม แล้วก็ ทุกคนน่าจะรอดกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ